หรือ ซับเมอร์ระบบ 48 โวลต์มือเดียวเลยนะครับ โอ้โห ใหญ่มากนะครับดูหน่อยครับ
ยาวด้วย
ก็ดูสเปคหน่อยครับ มาระวังตกครับ ขอดูหน่อยครับขอดูหน่อยครับ
เมื่อกี้หนูตั้งได้ด้วย กินน้ำอ่ะ
ระบบ 48 โวลต์ครับ ความลึกประมาณ 30 เมตร ปริมาณน้ำที่ได้ประมาณ 5 คิวนะครับ 528 วัตต์ครับผม ตอนนี้ ตัวนี้จะต้องใช้กับแผงที่มีสเปคแผงไม่เกิน 36 โวลต์นะครับ หมายความว่าแผงที่เราเห็นกองอยู่ตรงนั้นเนี่ยใช้ไม่ได้แน่นอน มันเป็นแผง 40 42 โวลต์ถึง 45 โวลต์นะครับ อย่างเงี้ยใช้ไม่ได้นะครับ อันตรายจะสร้างความเสียหายนะครับ เพราะตัวนั้นมันเป็น brushless ครับผมตัวนี้เป็น brushless แผงที่จะต้องใช้งานได้นะครับ แผงที่ต้องใช้งานได้เป็นแผงตระกูล 250 วัตต์นะครับ ตระกูล 250 วัตต์นะครับ ก็เป็นแผงที่มีความสูงโดยเฉลี่ยนะครับ 1.6 เมตรตัวนี้ครับ แผงความสูงที่ 1.6 เมตรนะครับ กว้างประมาณเมตรหนึ่ง250 วัตต์ 260 วัตต์ไอตัวนี้ใช้ได้ แต่ตัวนี้พิเศษครับ 280 วัตต์ ถามว่าใช้ได้ไหมก็ใช้ได้เหมือนกันโอเคครับผม เดี๋ยวเราจะมาลองกับแบตเตอรี่ก่อนเบื้องต้นนะครับ ครับ ดูว่าปริมาณน้ำจะเป็นยังไง นะครับ เดี๋ยวขออนุญาต จุบุอยู่ไหนจ๊ะ โอ้โหคนละอันเลยโอ้โห <laughs> โอ้มีหลักฐานด้วย ครับผม ก็ ระดับความแรงนะครับ ฮะเขาเรียกพลุแตกเลยครับผม โอเค ฮะ ตอนนี้ น้ำไม่ได้เข้าไปที่ตรงนี้จะมีรู้สึกว่าน่าจะมี ใบพัดอีกชุดหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ ฮะครับผมแป๊บนึงครับ ฮะตอนนี้เหมือนก็ทำงานแค่ใบพัดชุดเดียว นะครับอีกชุดข้างล่างชุดข้างบนไม่ได้ทำงานสรุปว่ามันใช้งานได้ก่อนเบื้องต้นนะครับตอนนี้เป็นระบบ 48 โวลต์ ครับผมระบบ 48 โวลต์โอเค นะฮะเมื่อกี้ก็เห็นแล้วนะครับ กระจายครับกระจายตัวนี้ให้ปริมาณน้ำที่ 5 คิว ครับผมที่ 5 คิวครับเป็นระบบ 48 โวลต์แผง ต่อกับเขาโดยตรงได้ไหมได้ครับแต่ต้องขอเป็นแผงที่มีโวลเตจไม่เกินนะครับ โวลเตจไม่เกินที่ 36 โวลต์นะครับ ก็เป็นแผงตระกูล250 วัตต์ประมาณนะครับแผงที่ไซส์ขนาด ความสูงประมาณเมตร 60